อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเช้านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสดชื่นแจ่มใสนะ เราจะมาทำคลิปตอนเช้าเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักต้องคิวดูดวงส่วนตัวนะ ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอกำลังปลงกับชีวิต เธอรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องใจร้อนหรือไม่ต้องทำอะไรที่มันร้อนรน เธออยากได้อิสระในชีวิต ซึ่งตอนนี้เธอกำลังค้นพบละ เธออาจจะอยากเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปไหนสักที่นึง ที่มันได้อิสระกับชีวิตอะ รวมถึงเธออยากเจอความรักที่ดี เจอสิ่งดีๆในความรัก อยากเดินทางท่องเที่ยวไปกับคนรัก แต่ต้องเป็นความรักที่ดีจริงๆที่ไม่ทำร้ายกัน เธออยากปลดบล็อกหัวใจของตัวเอง โดยไม่ต้องหลอกตัวเองอีก เธอจะไม่ฝืนการเป็นตัวเองอีกแล้วอะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไป ไม่จำเป็นจะต้อง ฝืน อะไรที่เป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพได้ก็เป็น เป็นมากกว่านั้นได้ก็เป็น แต่ว่าจะไม่ไปพยายามในสิ่งที่มันไม่ใช่อีกแล้ว ดูเหมือนเธอจะตั้งใจในการที่จะค้นพบทางออกของชีวิต แต่เธอก็ยังให้เกียรติฉันนะ ก็ยังเป็นคนที่แสนดีกับฉัน แต่ฉันเองแหละที่อาจจะ ไม่ได้ใช้ความคิด ไม่ได้ใช้หัวใจ ให้ดี แทนที่จะดูแลกันในวันที่ มันมีพายุฝน มันมีความลำบาก มันมีความทุกข์ยาก แต่ฉันกลับ คิดว่าจะต้องต่อสู้ จะต้องไม่ยอมแพ้เธอ จะต้องทำอะไรก็ได้เวลาเรางอนกันน่ะ แทนที่จะแบบพอเราเจอเหตุการณ์ไม่ดี แทนที่ จะมาอยู่ให้กำลังใจเธอ แต่ฉันก็มีอีโก้มากจนเกินไป เพราะมัวแต่คิดมาก เพราะมัวแต่กลัวว่าจะเสียฟอร์ม จนตอนเนี้ยเธออะได้ประสบความสำเร็จ ในการทำอะไรบางอย่างไปได้ส่วนหนึ่งละ อารมณ์ที่เคยร้อนรน อารมณ์ที่เคยกระวนกระวายใจ เธอเริ่มปิดตาข้างหนึ่ง เริ่มเห็นความจริงมากขึ้น พอเธอได้สติเนี่ย เธอก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เธอควรจะต้องดูแลก็คือตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรักแบบลุ่มหลงรักแบบไม่ลืมหูลืมตา ถ้าเธอรักตัวเองเธอก็จะได้ชัยชนะ เนี่ยเธอคิดมาดีแล้ว พอเธอเริ่มรักตัวเองมากขึ้น ฉันก็ต้องเริ่มแบบทบทวน แล้วก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันทำผิดกับเธอมากแค่ไหน แล้วเนี่ยตอนเนี้ย เธอไม่ได้สนใจละ ไม่ได้มีอารมณ์โกรธ ไม่ได้แคร์ฉันละ ต่อไปฉันจะควรจะต้องทำยังไง และถ้าชีวิตฉันที่ไม่มีเธอเนี่ย มันจะเป็นยังไง เนี่ยคือสิ่งที่ฉันต้องยอมรับมันให้ได้ แล้วก็ต้องทบทวน หรือต้องพยายามทำอะไรสักอย่างหลังจากเนี้ย เนี่ยคือสิ่งที่ฉันเพิ่งได้เรียนรู้เมื่อวันที่เธอแข็งแกร่งมากพอ นี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี วันที่ happy happy ของคุณนะคะ